เธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันมา คุณคะ
ทำอะไรน่ะ
คุณทำเงินหล่นค่ะ คุณพอจะมีน้ำสักขวดไหมคะ พอดีฉันกินน้ำหมดไปแล้วค่ะ คือฉันหิวน้ำนะคะ ฉันขอกินข้าวสักมื้อได้ไหมคะ
ไปไปคนเรากินข้าวเสียบรรยากาศ
คุณคะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน ฉันขอ
กินได้ไหมครับ
ขอบคุณนะคะ
ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ คุณมาจากที่ไหนเหรอ
ฉันเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ ฉันโดนบริษัทเลิกจ้างกระทันหัน จริงๆ ฉันตกงานมาหลายเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังหางานทำไม่ได้เลย ฉันว่าจะเดินไปขนส่งนะคะ จะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน ถ้าฉันอยู่ต่อที่นี่ ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
แต่ขนส่งมันไกลนะ คุณเดินไปไม่ไหวหรอก งั้นให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเกรงใจน่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ อะไรเล็กๆน้อยๆที่ช่วยกันได้ เราก็ช่วยกันไป
อ่ะ ฉันให้ คุณรับไว้เถอะเผื่อคุณหิวระหว่างทาง ถ้าวันไหนคุณผ่านมาแถวนี้อีก คุณก็แวะมากินที่ร้านได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเอารถก่อนนะ
โชคดีนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
คะ
คุณเก็บไว้นะคะ
คุณ เดี๋ยวก่อนค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ มีอะไรเหรอครับ
ฉันมีของจะให้
ไหนคุณบอกว่าคุณตกงานไงครับ แล้วคุณไปเอาเงินนี่มาจากไหน
ความจริงแล้วฉันไม่ได้ตกงานหรอกค่ะ แต่ฉันเป็นเจ้าของตลาดในเมืองมุกดาหาร ฉันอยากจะมาทดสอบจิตใจของคนในสังคมดูอะค่ะ ฉันอยากช่วยเหลือคนที่จิตใจดี มีน้ำใจกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นเงินนี่คุณสมควรได้รับมันนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
โห เงินเยอะขนาดนี้ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
รับไว้เถอะค่ะ ฉันอยากให้คุณช่วยเหลือคนอื่น เป็นตัวอย่างที่ดีต่อไป ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากขึ้น โชคดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ